จะบอกว่าไม่ต้องไปถึง Haidilao แล้วทุกคนเราทำกินง่ายๆได้เลยที่บ้านแล้ว feel เหมือนอยู่ที่ร้านเลย
โอ้โหให้ดูความน่ากินกันใกล้ๆฮะอื้อหือสีน้ำคืออย่างข้นนะแม่
ดูดูดู โอ้ย ใช่แล้วใส่หมูใส่ลูกชิ้นอะไรไปแบบที่เราชอบนะนี่ดู
<laughs> อืม โอ้โห
โอ้ยโคตรร้อนเธอแต่
เหรอ <laughs> จะบอกว่าอันนี้คือเราไม่ต้องตั้งหม้อตั้งแก๊สอะไรเลยนะทุกคนเนาะเธอ
feel ได้มาก ใช่มีน้ำเปล่าขวดเดียวเราก็ทำได้แบบนี้เลยเธอนี่ดู
อือหือ
อือหือ
อื้อหื อบอกก่อนนะทุกคนอันนี้เราใช้เป็นของหม้อไฟ Haidilao นะทุกคนเขาจะมาเป็นกล่องๆแบบนี้เลยในเซ็ตคือแกะออกมาก็จะมีเป็นเส้นมีเป็นซอสหม่าล่าผักดงผักดองอะไรก็คือมีให้หมดใครอยากจะเติมหมูเติมลูกชิ้นอะไรแบบเราอันนี้ก็แล้วแต่ที่ส่วนตัวเราชอบเลยคือเขามีถุงทำความร้อนกับถาดรองด้านล่างมาให้แบบนี้แค่เทน้ำเปล่าไปอันนี้คือจบแล้ววิธีทำก็คือมีง่ายๆแค่นี้เลย
แล้วผักดองอะไรเขาก็มีมาให้เยอะมากเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเดี๋ยวคุยให้ดูเอาจริงเขาว่ากินคนเดียวอ่ะก็อิ่มอยู่นะเธอจุกเลยแหละเนี่ยมันเยอะนะดูดิโกยขึ้นมา
เออคุยขึ้นมาเนี่ย โอ้โห เหมือนเป็นชามใหญ่ๆชามนึงอ่ะ
<laughs> หืมเธอเขาว่าเผ็ดชาเอาเรื่องนะกินแค่คำสองคำเนี่ยรู้เรื่องแล้วขอกินรากบัวกับหมูหน่อย
อือหือ อื้อหือ
อืม
อื้อหื
อืม
อลากยาวเลยอันนี้แม่โดนมากล่องเท่าไหร่นะแม่
ได้มาประมาณเก้าสิบบาทเธอ
กล่องหนึ่งแบบนี้นะเก้าสิบบาทอ่า
ใช่พร้อมกินอ่ะ
นี่นี่อันนี้อีกรสหนึ่งจะเป็นรสอะไรนะต้มยำผักกาดดองเสฉวนสไตล์เสฉวนเนาะ
เดี๋ยววันหลังมาถ่ายให้ดูวันนี้ขอลองกินตัวหม่าล่าก่อน
สีเขาแบบไม่จางเลยอะ
แนะนำว่าถ้าใครที่กินไม่เผ็ดมากนะค่อยๆใส่น้ำหม่าล่าเขาก่อนเพราะมันเผ็ดช้ามากเธอดูความเดือดอะขนาดเราใส่นมข้นไปแล้วสียังเข้มขนาดนี้
อื้อหือ อื้อหือนางชอบจริงแหละ
อืม
อืมอันนี้
ขอเต้าหู้ชิ้นหน่อย
อันนี้ใส่เองฮะไป
มา
ใครอยากใส่อะไรก็ใส่เอาว่าไปเนาะ
ไหนได้ตามชอบติดใจผักดองเขาอะไม่รู้ว่าเป็นผักอะไรบ้างนะน่าจะเป็นพวกมันฝรั่งกับวากาเมะอะไรเงี้ยอันนี้น่าจะหน่อไม้
เออ โอ้ยเสียงกรอบมากเสียงกรอบมากแม่
ใช่ อืมเต้าหู้เต้าหู้
อือหือ
โอ้โหเต้าหู้มันร้อนอยู่ข้างในอะ
<laughs> อือหือใครอยากดูคลิปตัวนี้นะเดี๋ยววันหลังมาต้มให้ดูนะใครอยากดูคลิปตัวนี้คอมเมนต์มา
ใครอยากกินนะรีบไปกดเลยเพราะของเขาหมดไวมากเนี่ยกดมาได้แค่สามกล่องเองอะ
ไปเดี๋ยวปักตะกร้าไปให้ตามนี้
ทำกี่กล่องได้ไหมอร่อย
<laughs> พอแล้ว